แฟนสาวของร้อยโทหนุ่มนะคะออกมาแฉเองค่ะว่าพบพิรุธของแฟนตัวเองในคืนวันเกิดเหตุที่ไปก่อเหตุคดีแม่ค้าออนไลน์ค่ะสืบเนื่องจากกรณีที่นางสาวอัญพัชญ์วัย สี่สิบเจ็ด ปีนะคะเธอเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่โดนทหารหนุ่มยศร้อยโทคนนี้เนี่ยค่ะบุกเข้าไปในห้องแล้วก็ก่อเหตุสยองจนเธอเสียชีวิตนะคะในโลกออนไลน์ก็พากันแห่ไว้อาลัยเธอเป็นจำนวนมากหน้า เฟซบุ๊ก ค่ะเรื่องนี้มีข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่าทางด้านของตำรวจสภ.รัตนทิเบศรค่ะมีการควบคุมตัวร้อยโทจิรวัฒน์ทหารคนที่มีเรื่องราวดังกล่าวเลยนะคะที่ก่อเหตุคดีนี้นะคะแล้วก็ต้องบอกว่ามาพามาสอบสวนหลังจากที่ตัวเขาเนี่ยตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมนางสาวอัญพัชญ์ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยเจ้าตัวมีการปฏิเสธนะคะให้การปฏิเสธแต่พอทางด้านของพันตำรวจเอกพิสุทธิ์จันทรสุวรรณค่ะเป็นผู้กำกับสภ.รัตนทิเบศรพร้อมกับกำลังตำรวจชุดสืบสวนควบคุมตัวร้อยโทจิรวัฒน์ไปตรวจค้นห้องพักคอนโดดังกล่าวแล้วแน่นอนว่าไปค้นหามีดปลายแหลมที่ใช้ก่อเหตุรวมถึงโทรศัพท์มือถือของผู้เสียชีวิตนะคะหายไปอีกหนึ่งเครื่องทางด้านของร้อยโทจิรวัฒน์ผู้ต้องสงสัยเนี่ยเขาก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยยังเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่วนไอ้ร่องรอยบนใบหน้าเนี่ยคือเป็นรอยที่เกิดมาจากการที่ตัวเองเนี่ยมีปัญหาทะเลาะกับแฟนสาวแต่พอสอบสวนแฟนสาวของร้อยโทจิรวัฒน์ค่ะก็มีการให้ข้อมูลนะคะว่าเธอเนี่ยมีการคบหาแล้วก็พักอาศัยอยู่กับร้อยโทจิรวัฒน์มาพักใหญ่แล้วก่อนหน้านี้ร้อยโทจิรวัฒน์เนี่ยมีการขอยืมเงินเธอประมาณ สามถึงสี่ แสนบาทแล้วก็อ้างว่าโอ๊ยช่วงนี้ร้อนเงินแล้วต้องการใช้เงินแต่เธอเนี่ยบอกว่าไม่มีเงินไม่มีขนาดนั้นก็เลยมีการปฏิเสธไปเพราะว่ามารู้นะคะว่าแฟนตัวเองเนี่ยติดการพนันในลักษณะเดิมพันกับกลุ่มเพื่อนๆเกี่ยวกับกีฬาอีสปอร์ตด้วยนอกจากนั้นค่ะในคืนที่เกิดเหตุเนี่ยหลังจากที่กลับมาจากทำงานหลังจากเธอกลับมาจากทำงานกลางดึกนะคะก็พบว่าเหมือนแฟนหนุ่มเนี่ยกำลังซักเสื้อผ้าด้วยเครื่องอยู่ค่ะแล้วก็ใบหน้าที่แขนสังเกตได้ว่าจะมีร่องรอยขีดข่วนอย่างเห็นได้ชัดแต่ไม่กล้าถามเพราะว่าเธอเนี่ยกลัวถูกทำร้ายแล้วก็มีการพบพิรุธอีกนะคะว่าหลังจากซักเสื้อผ้าชุดนั้นเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็เขวี้ยงเสื้อผ้าชุดนั้นออกนอกห้องอีกด้วยซึ่งก็ไม่รู้ว่าทำไปทำไมทั้งนี้ทั้งนั้นแฟนสาวเขาก็บอกนะคะว่าเธอเนี่ยเหมือนว่าต้องมีการคอยส่งเงินให้ร้อยโทหนุ่มคนนี้เป็นประจำคาดว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องเงินแล้วก็จากการสอบปากคำนายทหารหนุ่มคนนี้เนี่ยทราบมาว่าตัวเขาเองเนี่ยชอบอยู่หน้าคอมพิวเตอร์เป็นประจำแล้วก็ชอบเล่นเกมอยู่แบบนี้ซึ่งเป็นลักษณะเกมที่ต้องมีการเติมเงินเข้าไปนะคะเจ้าหน้าที่ก็จะมีการนำข้อมูลในคอมเนี่ยไปตรวจแล้วก็นำมาขยายผลอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ให้พิสูจน์หลักฐานเนี่ยเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแต่อย่างไรก็ตามค่ะทางเจ้าหน้าที่ก็พบว่ามีพยานหลักฐานเพียงพอแล้วก็เชื่อมโยงไปถึงผู้ต้องสงสัยรายนี้จึงได้มีการแจ้งดำเนินคดีในข้อหา ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา แล้วก็มีการประสานไปยังทหารรัฐธรรมนูญค่ะ เพื่อนำตัวผู้ต้องหารายนี้ไปฝากขังที่ศาลทหารต่อไปค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ